ข้อ 39 นะครับเขาบอกให้ f(x) เท่ากับ5ลบ x กำลังสองนะครับ สำหรับทุกจำนวนจริง x และให้ range ของ f นะเป็น range คือ rf อะก็คือเป็น range ของ f นะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้า gx อะครับ เท่ากับ fx บวก1ก็ต่อเมื่อ x เป็นสมาชิกของ range ของ f แล้วก็เป็น1ก็ต่อเมื่อ x ไม่เป็นสมาชิกของ range ของ f นะครับ แล้วเขาให้หาค่าของตัวนี้ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยนะ ก็คือ ต้องหา range ก่อน ถูกไหม หา range ก่อนนะครับ สังเกตว่า เรามีกราฟอยู่ สังเกตว่าจาก f นะครับ จาก f fx ก็คือมองเป็น y ตัวหนึ่งก็ได้ หรือข้อนี้เราจะวาดกราฟก็ได้นะหา range เพราะว่ามันคือกราฟพาราโบลาถูกไหมครับ เพราะนั้น เป็นไง พี่ขอไม่วาดกราฟแล้วกัน ขอหาจาก y เท่ากับ5ลบ x กำลังสองแล้วกัน อ่ะข้อนี้พี่ถามหน่อยแล้วกัน โดเมนนะครับ เป็นไง โดเมนก็คือเอา ตัวเลขไปแทนใน x แล้วทำให้เกิด y ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามองคร่าวๆเนี่ย x ก็คือเป็นได้ทุกตัวป่ะ ถูกไหม x น่าจะเป็นได้ทุกตัวเลย ถูกป่ะ แต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามโดเมน เขาถาม range ครับ ก็คือเราต้องแทน y ไปแล้วให้เกิด x ให้ได้ แต่คราวเนี้ย เราจะมานั่งแทนทีละตัว มันก็ไม่ใช่ ถูกป่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้การ เทียบ ระหว่างสองข้างนะครับ สังเกตว่าพี่ขอย้าย x กำลังสองไปก่อน ไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ย้าย y มาอยู่ฝั่งขวา สังเกตว่าอะไรครับ เรารู้อะไร รู้ว่า x กำลังสองเป็นไง มากกว่าเท่ากับ0ถูกปะเพราะฉะนั้น5ลบ y เป็นไง ซึ่งเท่ากับ x กำลังสองอยู่เนี่ย ต้องมากกว่าเท่ากับ0ด้วย มันจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า y น้อยกว่าเท่ากับ5เพราะฉะนั้น range ของ f เป็นไง range ของ f ก็คือเป็นตัวที่ y น้อยกว่าเท่ากับ5ก็คือลบที่ถึง5นะครับ โอเคป่ะ เล่นตามนี้เลยก็ได้ เพราะนั้น range ของ f คือ ช่วงเปิดช่วงลบตี้นะถึง5ช่วงปิด โอเคนะครับ เพราะนั้น มาดูกันต่อ โจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้หา f o g ของ 6 ก็คือ f ของ g 6นะครับ ลบกับ g ของ f ของ 3 นะ สังเกตว่าเราต้องหา g 6ก่อน หา g 6ก่อน พี่ไปหาตรงนี้แล้วกัน หา g 6นะครับ พบว่าเป็นไง 6 อยู่เป็นสมาชิกของ range f ไหม ไม่เป็นถูกปะเพราะนั้น g 6ก็คือเป็น 1 เลย เพราะว่า g 6ต้องใช้ช่วงล่างถูกไหม เพราะ เป็นไง 6 ไม่เป็นสมาชิกของ range f ถูกไหมครับ อันนี้นะประมาณนี้ เพราะนั้น g 6ก็เป็น 1 ครับ ก็จะได้ f 1ลบกับ g ของ f 3 f 3เนี่ย เราแทนใน f ได้เลย เพราะว่าเรารู้ fx อยู่แล้ว นะครับ ก็จะเป็น5ลบ9นะ ก็คือลบ4โอเคนะครับ จากนั้นเป็นไง จะเป็น f 1ลบ g ลบ4โอเคว่า g 1เอ้ย f 1ก็คืออะไร5ลบ1กำลัง2ถูกไหมครับ จากนั้น g ลบ4ล่ะ g ลบ4ล่ะ เป็นเท่าไหร่ g ลบ4ล่ะ เป็นไง สังเกตว่าลบ4เนี่ย gx ต้องใช้ตัวนี้ถูกไหม g ลบ4สังเกตว่าเป็นไง ลบ4มันเป็นสมาชิกของ range f ถูกไหม ถูกไหมลบ4อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้น g ลบ4จะได้เป็น f ของลบ4บวก1ก็จะเป็น f ของลบ3นะครับ เพราะนั้น เราก็ตั้งอันนี้ก่อนเป็น f ลบ3อันนี้ก็เป็น4ลบ f ลบ3นะ เพราะนั้นเกิดอะไรขึ้น f ลบ3เราก็ไปหาครับ ก็คือจะเป็น5ลบ แล้วก็ลบ3ทั้งหมดกำลัง2โอเคไหม วิสร้างกรอบให้น้องดูง่ายๆด้วยแล้วกัน เพราะนั้นเราก็คิดเลขครับ คิดเลขนะ คิดเลขเกิดอะไรขึ้น มันก็จะได้เป็น4ลบกับอะไร5ลบ9ถูกป่ะ ก็จะเป็น4ลบ5ลบ9คือลบ4ก็จะกลายเป็น4บวก4ก็คือ8โอเคนะครับ เพราะนั้น หาเรียนหาอะไรก็ประมาณนี้ แล้วก็คิดเลขให้แม่นแล้วกัน โอเคนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ตอบ8นะ ตอบ8ที่ไฮไลท์ไว้หน่อยแล้วกัน อันนี้หาเลน โอเคนะครับ หาเลนนะ โอเคข้อนี้ตอบ8